คนเราที่จะเจริญงอกงามไม่ว่าทางโลกไม่ว่าทางธรรมตัวสติ นี่ใครมีสติมากเท่าใด ก็จะมีธรรมมากเท่านั้น มีธรรมรักษากาย มีธรรมรักษาวาจา มีธรรมรักษาใจ อันนี้ยกสุภาษิตขึ้นว่า ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาหุนติปานินันติ บุญกุศล คุณงามความดีที่สั่งสมมาแต่ปางก่อนส่งผล เรียกว่าปุญญานิบุญกุศลคุณงามความดีที่สั่งสมมา ภาษาบ้านเราดลบันดาลให้มาพบกัน คำว่าภพ คำว่าชาติ แปลภาษาโลกก็ยังหยาบๆ ตามที่มาของงานกฐินจริงๆก็คือความจำเป็น ถ้ายกตัวอย่างเอาความจำเป็น ในตรงนั้น บุญที่เกิดมาถ้าเทียบเคียงว่า ทำไมภิกษุต้นของกฐิน อ่า อ่า ทำไม อ่า ไม่มีผ้า อ่า ถ้ายกยอดมาก็คือว่าภิกษุ ชาวเมืองปาฐานี้ อ่า ตั้งใจจะไปกราบพระพุทธเจ้า แต่เดินทางมาไกล เมื่อเดินทางมาไกลแล้วก็ มาไม่ถึงพระพุทธเจ้า ก็เลยจำพรรษา อ่า ที่จำพรรษาที่เมืองปาฐา จำพรรษา เมื่อจำพรรษาก็บำเพ็ญภาวนา ออกพรรษาแล้วก็รีบมาหาพระพุทธเจ้า เมื่อมาหาแล้วก็ที่ว่า บุกป่าฝ่าดง หรือว่าขมุกขมอม เปื้อนโคลนเปื้อนดินผ้าก็ขาดลุ่ย นั่นน่ะคือพระเมตตาของพระพุทธเจ้าเบื้องต้น ความจำเป็นสติคือความระลึกรู้ ระลึกรู้ว่าความจำเป็นของภิกษุตอนนั้นตรงนั้น ตอนนั้นตรงนั้น ตรงนี้คืออะไร อันนี้ยกยอดให้เข้าใจง่ายๆว่าสติคือความระลึกรู้ว่า อ๋อภิกษุ มีความจำเป็นต้องได้เปลี่ยนผ้า ผ้า ผ้าเก่าค่ำคล้า ขาดลุยลุ่งลิ่ง อุปมาเหมือนเรามีลูก ลูกเรา ใส่ผ้า ขาดขาด ผ้าดอกดอก ผ้าขมุกขมม เหมือนคนอดคนอยาก คนยากคนจน ดูแล้วก็ เป็นความหดหู่สำหรับผู้เป็นพ่อ ถ้า เป็นความรู้สึกของพระพุทธเจ้ามองเห็นภิกษุทั้งหลายคือลูก ก็เลยทรงอนุญาตให้รับผ้ากฐินได้
อิมัง ภันเต สัปปริวารัง กฐินทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กฐินทุสัง ปฏิคันหาตุ
อิดานิกัตติมังกทินาดุสังดัสสามกะทินังอัฏฐริตุง โยชินจีวโรวาดุบะละจีวโรวา โยวาปานะอุสสหิสติอัจเชวจีวรกมังนิทาเปตวา สัพพวิธานังอปริหาเปตวากะทินังอัฏฐริตุง สมัตโทภาเวสสติ